สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ จะพาท่านผู้ชม อันนี้เป็นครั้งแรกของเรานะคะ ที่เราถ่ายคลิปแล้วณเวลาขับรถอยู่นะคะทุกคน วันนี้เราให้น้องทำแบบใหม่นะคะ จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบว่า เออ ถ่ายคลิปเวลาเราไปไหนนะคะ เมื่อก่อนเราอาจจะไม่เคยทำ เพราะว่า น้องบอกว่าน้องกลัวเอาโทรศัพท์ตกเงี้ยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเรายังไม่ได้ซื้อกล้องเนาะ เราถ่ายทางโทรศัพท์เอาอย่างงี้นะคะ ทุกคน วันนี้น้องก็ ถ่ายให้อยู่นะคะ ทุกคน อันนี้แม่ก็เป็นคนขับนะคะ มอเตอร์ไซค์คู่หูของเราถ้าไปไหนก็หมวกกันน็อกนะคะ ทุกคนต้องใส่หมวกกันน็อกทุกคน เพราะว่าด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วเราก็ จะให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบเรากำลังเดินทางไปนะคะ ทุกคน เราจะไป ใส่บาตรนะคะ ทุกคน อันนี้เมื่อกี้ที่หน้าจุดที่เราเริ่มถ่ายอันนั้นเรา เราซื้อ เราซื้อของเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะไปใส่บาตร อันนี้ก็เป็นสี่แยก อ่า สี่แยกอะไรนะ <laughs> ทำไมเราลืมชื่อสี่แยกตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกนะคะ สี่แยกภูคำ ไม่ได้ลืมค่ะ แต่นึกไม่ออก <laughs> สมองช้านิดๆนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆนะคะ ณ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงนะคะ เจ็ดโมงเช้านะคะ ทุกคน เวลานี้ดี อากาศดี แล้วเมื่อคืนก็ฝนก็ตกนิดๆอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่ได้ตกมาก ถ้าแบบว่าถ้าฝนตกมากๆเงี้ย มันอาจจะดีกว่านี้อีกนะคะ ทุกคน มันอาจจะชุ่มชื้นอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ณตอนเช้าๆนี่ก็ ก็คือว่าดีนะคะ ดีพอประมาณ แล้วแหละ เนี่ยเห็นภูเขานะคะ ทุกคน นี่เราก็มุ่งหน้าไป จะขึ้นทางดอย เออ น้องก็เก่งเหมือนกันนะคะ ทุกคน เห็นเราอยู่ในกระจก <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยว่าน้องทำได้นะคะ ทุกคน ความจริงน้องก็ทำได้อยู่แล้วแหละ แต่น้องไม่มั่นใจเองนะคะ ทุกคน เราก็เป็นคนขับให้น้องนั่งข้างหลังแล้วก็ถ่ายอย่างนี้นะคะ โดดแดงค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคน เพราะว่าที่ตีนดอยนี่ก็อาจจะมีโดดแดงขึ้นดอยนะคะ ใครที่อยากขึ้นดอยนี่มาตรงนี้เลยนะคะ ณจุดนี้ก็มีนะคะ จุดตรงที่สวนสัตว์นี่ก็มีแล้วสำหรับรถแดงขึ้นดอย ดอยสุเทพนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ถ้าเราไปขึ้นไปที่ครูวาศรีวิชัยก็อีกจุดนั้นก็มีอีกนะคะ เพราะว่า ตรงนั้นก็มีอีก แล้วแต่ใครชอบนั่งตรงไหนนะคะ ทุกคน ถ้าเรานั่งรถไป นี่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็รถต่างน้ำแข็ง รถน้ำแข็งนะคะ นี่ถ้าเรามาถึงตรงนี้ก็จะมีทุกคนที่เขามาตั้งโต๊ะว่าถ้าใครไม่ได้เตรียมของที่จะใส่บาตรนะคะ ทุกคนเขาก็มาเตรียมมาไว้อยู่แล้วนะตรงนี้มาซื้อเอาตรงนี้ก็ได้ เราก็มาจอดตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้อาจจะเป็นรั้วของสวนสัตว์นี่แหละค่ะ แต่ก็ยังไม่ถึงทางเข้าสวนสัตว์นะคะ เราก็มาใส่บาตรตรงนี้ แล้วก็มาเห็นพระมีหลายรูปอยู่นะคะ ทุกคนซึ่งเดินขึ้นแล้วก็เดินลงนะคะ แล้วก็มีโอกาสตรงนี้ แล้วก็มาใส่ตรงนี้ก่อนนะคะ ทุกคน ณ วันนี้ก็คล้ายๆวันเกิดของเรานะคะ ทุกคนความจริงแบบว่าเป็นพรุ่งนี้แต่ว่าวันนี้เราถือโอกาสมาเพราะว่าเป็นในวันหยุดของเราแล้วก็ตรงกับวันพระด้วยนะคะ ทุกคน ปีนี้วันเกิดของเราตรงตรงกับวันที่เราเกิดพอดีเลยนะคะ ทุกคนคือดีมากๆ วันนี้เราก็มีโอกาสได้มาทำบุญแล้วนะคะ ทุกคนขอให้เจอแต่สิ่งดีๆอ่ะเราก็ขึ้นต่อเลยนะคะ
แล้วเราก็จะไปต่อตีน
ทุกคน นี่ไปต่อเลยนะคะ
ตีนดอยนะคะ ทุกคนเราไปเจอกันที่ครัวศรีวิชัยนะคะ
เราต้องจุดหมายปลายทางของเราก็
แล้วเราก็
เจ้าครูบาศรีวิชัยนะคะทุกคน
มา ใส่บาตรตรงนี้ก่อนก่อนจะขึ้นดอยตรงนี้ก็คือหน้าสวนสัตว์นั่นเอง
เราก็จะไปเลยนะคะ พร้อมแล้วค่ะทุกคน
ไป
ไปกับเราไหมคะ ไปกัน อาจจะมีกล้องสั่นนิดๆหน่อยๆก็ขอประทานโทษด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าน้องมือใหม่อยู่นะคะ ทุกคนระหว่างแม่ขับรถอยู่แล้วก็ให้น้องถ่ายเนี่ย อันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยนะคะ น้องก็อาจจะมืออาจจะสั่นนิดๆเวลารถเราไปตกหลุมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ อาจจะไม่นิ่งบ้างอย่างเงี้ยนี่นะคะ แล้วก็อันนี้ทางเข้าสวนสัตว์แล้ว นี่จุดนี้นะคะ จุดนี้ทางเข้าสวนสัตว์เนี่ยรถแดงก็เยอะมากๆ เพื่อใครที่อยากขึ้นดอยนะคะ ทุกคนเรามาตรงนี้เอาก็ได้
ขึ้นดอยแล้วนะคะ
แต่เราก็ขึ้นดอยแล้วนะคะ นี่เข้าสวนสัตว์ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปในสวนสัตว์มานานมากๆแล้วนะคะ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็ขึ้นมาไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ทุกคน เพราะว่าเจ้าครูบาศรีวิชัยก็อาจจะไม่ได้อยู่ตรงจุดสูงสุด เพราะว่าอยู่ตีนดอยอยู่นะคะ จุดเริ่มต้นที่เราจะขึ้นดอยสุเทพนั่นเองนะคะ เพราะว่าณตรงเนี้ยปกติถ้าเรามาตอนเย็นก็เราก็จะมาจุดธูปแล้วก็กราบไหว้อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็ตรงนี้ก็จะมีหลายรูปมากๆนะคะทุกคน นี่เราก็มาถึงเรียบร้อย ถ้าเรามาถึงตรงนี้ก็เขาก็จะนี่ค่ะบอกว่าเออตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะเนี่ยทุกคนให้ช่วยซื้อดอกไม้นะคะ ให้ช่วยซื้อดอกไม้นั่นแหละค่ะ นี่อันนี้ก็ระหว่างคนอื่นเขากำลังทำบุญอยู่นะคะ แล้วก็พระก็กำลังสวดมนต์อยู่นะคะอ๋อมา
นอนสบายเชียว
โฟกัสมาเห็นน้องหมาสบายมากค่ะ อีกตัวหนึ่งท่านอนของนางโอ้โห
นี่ดูท่านอนของเขาดี
สบายเกิ
โอ้โฮ
น เธอ สบายมากเกินไปไหม นี่นะคะ ทุกคนเราก็ให้น้องใส่แล้วนะคะ ณ ตอนนี้ก็ให้น้องใส่เลย แต่วันนี้ตอนเช้าน้องก็ <laughs> น่าจะประมาณนี้นะคะ ทุกคนอาจจะไม่ค่อยสดชื่น แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเป็นแม่ก็อดทนเอา ก็คงเหมือนเราแหละ หน้าน้องก็จะเฉย เหมือนไม่มีชีวิตชีวานะคะ ทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไว้ให้ไว้ทำจิตใจให้แจ่มใสไว้ เพราะว่าวันนี้ มาใส่บาตรต้องแบบไม่โกรธ ไม่เกลียด ไม่ทำให้ใจวุ่นวายอย่างนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็ใจนิ่งๆ สบายๆนะคะ ความจริงเราก็ฝึกน้องแหละ อยากให้น้องได้เรียนรู้ไว้นะคะ ทุกคน เด็กๆสมัยเนี้ยเขาอาจจะไม่ค่อยทำมากนะคะ ขนาดอันนี้เราพาไปก็ ยังยากอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดทุกอย่างนะคะ ทุกคน มันก็ยากอยู่นะ แต่เราก็น้องไปซื้อดอกไม้มาเรียบร้อยเพื่อที่จะขึ้นไปกราบ
ไป ระวังรถระวังรถ
ข้างบนนะคะ ทุกคน
ขับมาอย่างไว
จะมีธูปเทียนดอกไม้นะคะ แล้วก็ที่มีแผ่นทองที่จะไปแปะนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เจ้าครูบาศรีวิชัยณตรงนี้นะคะ จุดที่มากราบไหว้ หลายๆคนมาขอพร มาบนอะไรไว้ก็ได้อย่างได้ดังสมหวัง เอาสมหวัง แล้วก็ได้ไป ชีวิตประจำวันก็ดีขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็แอบมาตั้งกล้องอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน เพื่อจะได้เห็นเราสองแม่ลูก กราบไหว้นะคะ ทุกคน วันนี้ก็ไม่ขออะไรมากนะคะ ทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง นี่เราไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ อันนี้ก็เป็นอันประเสริฐมากๆแล้วนะคะ ทุกคน ขอให้หากินง่ายเป็นที่รักของทุกคนแค่นี้นะคะ ทุกคนเราไม่ต้องการอะไรมากมาย ขอให้น้องเป็นเด็กดีนะคะ สิ่งที่คนเราถ้าเราเป็นคนดีอย่างเงี้ย มันคือดีมากแล้วอะ ไม่อยาก อย่าอยากได้อะไรมากมายใช่ไหมคะทุกคน เดี๋ยวมันจะใจวุ่นวาย อันนี้ก็น้องก็จะปักธูปก่อนนะคะ ไปจุดธูปบอกว่าให้น้องไปจุดธูปตรงที่เขาทำตะเกียงไว้นะคะ ทุกคน แต่เราจะไม่ให้น้องไปจุดธูปตรงที่คนอื่นเขามา ที่ ที่เป็นเทียนไขนั้นนะคะ อันนั้นคนอื่นเขาจุดแล้วก็มา มาปักปักปักไว้ แต่เราไม่ให้น้องไปจุดตรงนั้นต่อนะคะ แล้วแต่ความเชื่อของหลายคนนะคะ แต่ว่า หรือว่าแล้วแต่ว่าใครจะถือไหม บางคนก็จะบอกว่าถ้าเราไปจุดจากคนอื่น เราไปรับสิ่งที่ไม่ดีจากคนอื่นไหมอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ให้น้องไปจุดตรงที่เขาทำไว้ให้นั่นนะคะ นี่ดอกบัว ดอกบัวแล้วก็วางตรงนี้นะคะ ทุกคน วันนี้ก็เช้าอยู่ตรงเป็นวันพระก็คือคนเยอะมาก นี่เราก็จะเอาทองแปะตรงนี้นะคะ ทุกคน แล้วก็แปะได้สวยมากๆ ทุกครั้งที่เราแปะทองได้เป็นแผ่นเลยนะคะ ทุกคนจะไม่ปลิว นี่นะคะ ทุกคนคือสวยจริงๆ อันนี้ก็แล้วแต่เราใครจะแปะตรงไหนก็ได้นะคะ ทุกคน ดอกไม้เราก็จะคล้องตรงที่วางตรงไหนก็ได้นะคะ ทุกคนก็ดีดีดีทุกอย่าง แล้วก็จะวางตรงนี้นะคะ แล้วเราก็กลับมาหาน้องใหม่นะคะ ทุกคนน้องไปอยู่ตรงไหนแล้วเงี้ยนะคะ ทุกคนน้องอยู่ตรงนู้นเลยน้องกำลังจุดได้นะคะ ทุกคนอันนี้คือให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเองของเขาเลย บางครั้งอ่ะเวลาจะโดนความร้อนนี่ๆเรารู้สึกว่าน้องจะกลัวนะคะ ทุกคนอันนี้ให้เขาทำเองเลยนะคะ นี่เขาก็ไปปักธูปเรียบร้อย แล้วเราก็แม่ก็จะมากราบไหว้ตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ ทุกคนแล้วก็